สวัสดีครับพี่น้องครับแอบถ่ายพ่อโต้งแม่ปีพี่น้อง <laughs> เมื่อในมือเลขออกก็เลยสิมาโอ้ยซื้อเลขสิถึงน้ำมันจังเถื่อบ่สิมาขอพรในเนี่ยถึงเลขเลยขณะนี้เวลาบ่ายสองสี่สิบเก้านาทีนะครับเออไอ้ยบ่เคยอันซื้อเลขบ่เคยมาขอพรผู้เฒ่าจังเถื่อลองมึงดูงวดในเถื่อมันถึก <laughs> เอาผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ถึงเลขน้ำกันพี่น้องครับอีกจักหน่อยหนึงนะแต่ว่าสิลงคลิปท่านบุบุอ่ะขออนุญาตลงจากรถก่อนพี่น้องแอบถ่ายได้เพิ่นกำลังหาเฮาให้กันอยู่ผู้ใดผู้นี่สองเท่าเลยกำลังลกผมงอกว่าซะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อโต้งแม่ปีแล้วก็คุณแม่นะครับกำลังลกผมงอกบ่โอ้เอาครับครับครับเดี๋ยวอันอืมโอ้บ่บ่ได้มาแต่โดนแล้วบักไงไปตาหากว่าใช่บักไงไปตาหากเลย
บอกมันว่าอย่ามาตัวอยู่กรุงเทพพุ่นละ
<laughs> อยู่กรุงเทพฯพุ่นละว่าที่แม่ยายปี
มันจังบ่เป็นนั่น
แม่ยายปีพยาบาลน้ำยามาตัวว่าที่อยู่กรุงเทพพุ่นละว่าที่
อยู่พุ่นละแม่สำบายแล้ว
เออเอาเอาขนมนมเนย
ขอบคุณค่ะ
ซื้อเลขบ่ถือจักเทียหลายงวดนี่ก็ลองซื้อเบิ่งป้าเข้ามาหาพ่อโต้งแม่ปีก็น่าว่า
เอ
ตัวไหนอ่ะ
เออ้
ย
จักละผู้บ่ถือดูดูนั่น
เอาจะซื้อตัวไหน
ให้ถือเด้อ
ว่าแม่ปีไว้พรให้แน่สนอกว่าพี่น้องนํ
ให้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ
โอ้รางวัลที่หนึ่งเลยติ
แม่น
เอาสองตัวสามตัวซะก็มันยังเมีย
สองตัวสามตัวก็ให้ถือ
อืม เอาสองตัวสามตัวก่อน
เอาสองตัวสามตัวก่อนเนาะ
ไม่ร้อยจะซื้อจะซื้อจะซื้อ
สาธุ
จ้าเอ้ยถือได้มือ
ตัวไหน
ฮะ
แรง
จะซื้อตัวไหน
ซื้อเลขเจ็ดห้าห้าเจ็ดเท่านั้นละตัวเดียวขอรอโอ้ยน้าให้เบ้าใส่คลิปครับโพด
ไปซื้อ
พี่น้องก็เลยสิอันนี้น้ำ
โอ้ยมันแม่นแล้วล่ะมัน
กันรุ่นซอยตัวเนาะ
บ้าพี่น้องก็เลยสิว่าโอ้ยงมง่ายแท้สิว่าอีกละ
รุ่นซอยรุ่น
มาขอพรพ่อตวงแม่ปีมานี่ซื้อเลขมาเป็นปีสี่ศาสตร์บ่ถือจักเทียมานี่ถือมานี่เนาะพ่อเนาะสาธุเลยพ่อเอาอยากไปหาอีพ่ออวยพรอวยพรให้ถือเลขกันนะพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปนี่ถือเลขน้ำกันนี่
บ่ได้แล้วบ่ได้ลงกันเนาะบ่ได้ซื้อลงกันเนาะ
บ่แล้วผู้ใดถือซื้อน้ำกันว่ะเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่เอา
นี่ละเอาถือกะทิถือมือนี่ละ
สาธุ
จักน้อยนี่ละโอ้ย
ถือน้ำเขาจักเทือในถอดซื้อเลขมาในแปดสิบแปดงวดแล้วบ่ถือจักเทือ
ลูกเต้าถือได้แน่ ถือว่าสิถือห้าถือกะทิงวดนี้ละ
ขวดเนื้อเลยพ่อเนาะเอาเอาเอาสาธุอีพ่ออวยพรให้เราถือแท้ๆบาดนี้พี่น้องโอ้ยเนาะ
แมน
เด้อ
มาเหรียญน้ำก็เลยว่าอัน
ถือเจ้าดอก
เลขใกล้สิออกแล้วก็เลยว่าโอ้ยแวะมาหาพ่อตรงไม่ปีก็น่าสนอก
มือไหนสิได้
ซื้อบ่ล่ะ
มือไหนสิได้ไปล่ำซื้อเนี่ยอยู่ตัวเพิ่น
ซื้ออยู่แม่นบ่เมื่อสิได้ไปล่ำกะวันที่วันที่เก้าครับ
โอ้ยมื้อนั้นว่าสิโทรเอิ้นนะ
วันที่เก้าก็สิยาวเลยได้บัดนี้จนฮอดสิ้นเดือนพุ่นได้บัดนี้
ที่ โว้
โอ้
วันที่เก้า
สาธุ
รวยๆเฮงๆเด้อ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามไล่กันเลยได้บัดนี้
มาไล่หลาย
โอ้ยเฮงๆเฮงๆ
แต่ว่าวันเกิดผมนี่
เมื่อใด
วันเกิดผมวันที่สิบมันอันได้เมื่อไปออกงานสนอกว่าโอ้ยว่าสิ
โอ้ยเนาะ
จัดงานวันเกิดอยู่งั้นพอตรงไม่ปีอยู่ว่ะ
เออกลับมากลับมาสลอง
หาไกล โอ้ยวันที่สิบมันเลยแล้วกลับมาบ่
โอ้วันที่สิบมันนี่วันที่เท่าใด
วันที่สิบผม
สิบบังหัน
นี่สิบสิฮอดนี่ไหม
สิบสี่ฮอด
โอ้ยมันบ่ทันฮอดมือวันเกิดอยู่ไม่ใหญ่นี่ก็ดี
ตะนอด
วันที่สิบกุมภา
โอ้
อืมวันเกิดผมเอาพักกันไปใส่บัตร
วันนี้ไปเฮ็ดงานกันสิไป
ไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานขึ้นเจ็บมือไว้
ตากปูนตากปูนไว้มันสิแหง
โอ้ครับครับครับเอาเอาเอา ขัดถึกเลขสิมาเลี้ยงเด้อมาเลี้ยงเด้อ ถึกเลขสิมาเลี้ยงดอก ไม่ยังน้ำตาลอีน้ำตาลก็จะถึกเลขสิโอ้ยเขาบ่ทวงเพิ่นจักเทื่ออะไรน้ำกลนแต่ตัวอยู่โอ้ยเขาบ่ทวงเพิ่นนั่น
เกิดวันที่สิบก็ให้ไว้ไล่หลายๆล้นข้อบุญเด้อ
หวาย หวายเขาบ่ทวงเพิ่น วันที่สิบกุมภาแต่ว่าว่าสิจัดงานวันเกิดมันสิจัดจังไหนสนอกว่ามันคือได้ไปออก
เอาเจ้ากระจันที่เก้าตัว
บ่แม่นก็ยังว่าออกงานแต่วันที่เก้าไหม
โอ้ออกงาน
งานวันที่เก้ามาจัดวันที่แปด
มันดัน
อืม
ไปเฮ็ดงาน
เจ้าจันที่แปดตัวพ่อ
บ่ คันมันมีเงินก็สิจัดอยู่บ่มีเงินนี่แหล้วนะ
ไปมาไล่ตัว
มันบ่มีเงินนี่แหล้วปัญหามัน
โอ้ยอันเอฟซี
โอ้ยแต่ว่าปีใดปีนั้นเลยผมบ่ได้จัดจักเทื่อได้ปีใดแม่
เอฟซีเอ้ยอันนั้นอาจารย์เล่าสิจัดงานวันเกิด
โอ้
ของขวัญอาจารย์ไหนมาไล่เยอะๆเด้อ
บอกถึงว่าปีใดปีนั้นบ่ได้จัดจักเทื่อเนื่องจากว่า
บ่ได้จัดจักเทีย
มันเป็นหน้างาน
แมน
แมน
นี่ยามมันกุมภานี่
แมนมิตรออกงาน
มีแต่มีแต่ออกงานไหมแม่ปีใดปีนั้นวันที่สิบกุมภาบ่ได้จัดจักเทื่อ
เออปีนี้ก็ขอให้ได้มาไล่ล้นข้อเด้
สาธุสาธุ
อวันเกิดเด้อ
สาธุอีแม่สาธุ
อืม
อืมแต่ว่ามื้อนี้ขอถือเลขก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
บ่ซื้อเลขมาแต่โดนแล้วบ่ถือจักเทื่ออยากถือนำเขาจักงวดอยู่ซั่นน่ะ
โอ้ย
ซื้อเจ็ดหกไหมพระเจ้าก็ได้เครื่องเดียวไหม
แน่
ได้เครื่องเดียว
แน่
บ่หลายดอกยี่สิบบาท
เออพอได้หอมปากหอมคอ
ถ้าถือได้สิบบาทเท่านั้นละ
อืมเอาเอาเอาบ่เป็นหยัง
เอา
พอหอมปากหอมคอ
แม่ เด้อมันสิแม่นคือความฝันแม่บ่
มันสิออกแล้วนี่เลขนั่นบ่ต้องเว้าดอกมันสิ
มันจะออกแล้ว
บ่เว้าดอกเนาะ
ออกแล้ว แม่นซื้อก็ซื้อบ่ทันแล้ว
ท่านดอก
แม่น
อืม
ให้มันได้ตัวถึงตัวซื้อเนาะ
บ่ได้ดอก
เออ
อืมบ่ได้ดอกยังไงก็บ่ได้
เฮาบ่ต้องแปลเนาะ
จ้า
มันแปลบ่ได้ดอก
มันแปลบ่ได้ดอก
แปลว่าได้แล้ว
มันจะออกแล้ว
คันเว้าถึงว่าผู้ใดมีโชคมีดวงก็สิถูกซะละผู้ใดบ่มีก็บ่ถูกเท่านั้นล่ะ
แม่นดวงเออดวงใครดวงมัน
อืม ก็เลยมาเสริมดวงเสริมโชคให้อีแม่พออันอีแม่ปีพอตวงมา โอ้ยไว้พรถูกเลขซะเลย <laughs>
โอ้ยถึกแม่แม่ถึกแม่แม่ปีนี้
ทีนี้จะได้ซ่อมบ่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ซ่อมจะมือ
เอาเอาบ่สิซ้อมมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ตัว
เสีย
ซ้อมตลกเรื่องใหม่นำ
โอ้งานหลายตัวนี้ไหมเพชรน้ำเพื่อนไหมกำลังเฮงกำลังปัง
วังหันวังหันมาอันมาหยุดพักยาวนี่เด้จากอันนี้ฮอดมื้อใดนี่ หยุดพักยาวได้บัดนี่
เสีย
แล้วก็เลยว่า วันที่วันที่หกเพิ่นสิออดิชั่น
อืม
อืมซุ่มผู้ใดอยากเป็นนักร้องนักรำก็เข้ามาสมัครได้อยู่สำนักงานมาออดิชั่นมาร้องเพลงมาร้องหยังให้เพิ่นฟัง
อืม อืม
เออคันคือก็สิรับจังซี่นะเพิ่นรับรั้บสมัครศิลปินเพิ่มว่าซั่นซะ
โอ โอ้
บัดนี้วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดนี่ก็สิเป็น ศิลปินรับเชิญเพิ่นสิเฮ็ดไลฟ์สดตัววันที่เจ็ด
อืม ที่เจ็ดเตี่ย
สิฮอดนี่ล่ะ
อืม
บัดนี้วันที่แปดก็เดินทางตัวบัดนี้กบินทร์บุรีพุ่น
โอ
โอ้ย้ค่ะ
วันที่เก้าก็แสดงอยู่กบินทร์บุรี
แม่กับลูกลูกกระถือกแม่กระถือก
ปราจีน อืม
เงินถือกเลขแม่กะสิเฮ็ดมาไล่ให้
ปาดโธ่คันผมถือเลขมาแรกผมสิมาเลี้ยงหมูกระทะ
โอ้
<laughs> กินเป็นบ่หมูกระทะ
ถือกแน่แม่ กิ เป็น
กินเป็นได้เนาะผู้เฒ่าลางคนกินบ่โอ้ยเอาแนวอื่นซะบัดว่า
โอ้ ยกินอยู่ประจำพอพอยังมา
เนาะ สาธุถือได้เด้อสิได้ซื้อหมูกระทะมาฝากอีพ่อโตงแม่ปีมื้อแลง
อ่าถือแน่แม่
แต่ว่าพี่สาวโคราช เอฟ ซี เราก็ซื้อน้ำผมเด้
เตี้ย
เลขตัวเดียวกันนี่แหละ
โอ
แต่ว่ากั้นถือกับสิหมานน้ำกันยังวะ
เมียน
อืม
มันมันเด้อ
บ่ได้ไปไสเลยบ่เดี๋ยวนี้อยู่
แต่หางัว
เลี้ยงงัวซื่อๆ
ตำสาดแล้วบ่มีครูเลยเลี้ยงแตะงัว
อืม นี่บ่พากันตำศาสตร์สองเฒ่าสองยายนี่บ่
บ่แล้วบ่ได้ตำเด้อันนี้
กับ ตำกับแม่ย้อนนี่เราก็สิไป
เลี้ยงควาย
พ่อใหญ่นั่นเราก็ไปหาเฮ็ดงานเราพ่อใหญ่ตรงไปแล้วว่างันมากินข้าวเที่ยงตีว่างัน
หาควาย ไปแล้ว แม่นกินข้าวไป
กินข้าวมาแล้ว
อืม
ว่าทานมาถาฟังเลขฟังหยังแล้วมื้อแลงผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่าสิเฮ็ดอันตำเมียงตำหยังบุ
โอ้ยมา
เพิ่นก็เลยว่าจะมาซิมเด้อเฮ็ดอันมาถ่ายคลิปให้พี่น้องคอนเทนต์คอนเทนต์ซิมตำเมียงเพิ่นสิแข่งกันคือไดบ่นี่ผู้ใดสิตำเสียบนะ
โอ้เมียงยังล่ะ
สิเมียงข้าเมียงหัวสิงไข่นี่ตัว
โอ้ อันตัวมันแสบไหม
ก็จังว่าไปบักย่อมอ่อนซะแล้ว
เฮ้ยหมากย่อมก็มีต้อยไปพร้อม
ฮ่าโธ่บรรยากาศ
บรรยากาศก็มันเริ่มนี่เดี๋ยวนี้มันเริ่มจะร้อนแล้ว
บรรยากาศแน่ พักหัวพักสวนเริ่มสิฮ้อนตัวมันสิเข้าเดือนมีนาแล้ว
แม่
กุมภามีนานี่ก็ฮ้อนตัวนี้จังน้อยก็สงกรานต์บัดนี้เบิดสงกรานต์แล้วก็สิบุญบั้งไฟเบิดบุญบั้งไฟแล้วก็สิเบิดงานตัวบัดนี้
บัดนี้ก็
เบิดงานก็จะ
ทำหน้าตัวบัดนี้
เอามาก็อยู่เรื่อยๆเห็นละ
เบิดงานก็สิเฮ็ดแต่ไลฟ์สดอยู่สำนักงานนี่แหล้ว
ไล่สดก็ดี
อืม
เดี๋ยวก็ปังปังไปเรื่อยๆดอกงานน่ะ
ครับ ปีนี้เนาะ
ขอให้หมอลำปังปังพร้อม
แม่น
ครับ
ปังลำลำไปรวยกันทุกคนตัว
เพชรลำเพลินเนาะ
เพชรลำเพิ่นอยู่
ให้มันดังคือเพิ่นเนี่ย
อยู่น้ำเพชรลำเพิ่นก็ให้ดังขึ้นสาวน้อย
แม่น
จ้าครับอีแม่ครับ
เด้อ สายเดียวกันอยู่ดอก
สายเดียวกันสายเน่งสายแน่นเนาะเอา
แม่
สาธุสาธุทุกสิ่งทุกประการนะครับมื้อนี้มาเยี่ยมอีพ่อโต้งแม่ปีพี่น้องครับเพิ่นกล้าตลกหัวงอกให้กันซะละ
สาธุ
<laughs> คันถึกเลขมาแล้วมากินหมูกระทะน้ำกันสุขูสุคนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับบักไงเป็นตาย่านบ่อยู่สับพี่น้องเอ้ย